สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันศุกร์นะครับ งวดประจำวันศุกร์ที่ สิบหก นะครับ เดือน สิบสอง หกห้า นะครับ ในงวดที่วันพุธที่ผ่านมานะครับ ก็เข้า เจ็ดสอง นะครับ ก็เข้าใน เจ็ดสอง นะครับ ในลาวพัฒนานะครับ ก็คู่นี้นะครับ เด่นประจำวันนี้ก็จะเป็น สี่ นะครับ แล้วก็ เก้า ครับ สำหรับสายรูดสายวิ่งก็สองตัวนี้นะครับ สี่ กับ เก้า ก็จัดได้เลยนะครับ ในแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน สอง ตัวคู่เด่นสี่นะครับ สอง ตัวคู่เด่นสี่ก็จะมี สี่ เก้า สี่ หก สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะครับ ก็สี่คู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน สอง ตัวคู่เด่นเก้านะครับ สอง ตัวคู่เด่นเก้าก็จะมี เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับ แล้วก็ เก้า เจ็ด นะครับ ตัวกันก็จะเป็น สี่ เจ็ด นะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน สาม ตัวนะครับ สาม ตัวก็จะมี สี่ สี่ เจ็ด นะครับ เจ็ด เจ็ด สี่ แล้วก็ ศูนย์ สี่ เจ็ด นะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังค์ใช้ตลอดปีและตลอดไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ